พี่น้อง FC ของป้าฝันครับ มื้อนี้วันที่ 8 มีนา 2564 นะครับ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับ แอดก็สิพา FC ของป้าฝันนะครับ มาติดตาม เลขวิ่งนะครับ จากแม่ค้าแผงลอตเตอรี่นะครับ หรือว่าแม่น้อย หรือว่าแม่เล็กนะครับ ซึ่งเพิ่นให้เลขวิ่ง เข้าทุกงวดนะครับ และมื้อนี้ แอดก็เลยได้พา FC ของป้าฝันนะครับ เดี๋ยวออกมาหาเพิ่นนะครับ โดยการนำของปู่เยี่ยมคือเก่านะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ตามปู่เยี่ยม ไปพบกับ แม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ หรือแม่เล็กเฮานี่เองนะครับ ที่ว่าเคยให้เลข วิ่งนะครับ เข้าทุกงวดครับงวดที่มาเข้าปรากฏว่าเข้าครับงวดที่แล้วครับ เข้าคือกันครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เราไปติดตามกับ ปู่เยี่ยมกันเลยนะครับ ติดตามไปเลยครับผม สวัสดีครับปู่เยี่ยมครับ
ครับมื้อนี้ปู่เยี่ยมก็อยู่ร้านแม่เล็กขายลอตเตอรี่ มื้อนี้อีเว้าเลยเด้ออีบ่เว้าไต้อีบ่เว้าไถ ออกทั่วประเทศท่านแล้วเอาฟังเลยออกว่าหมู่เจ้าอ่ะ ปู่เยี่ยมเว้าเลยได้อีมื้อเนี้ย <laughs> อันนี้ก็เป็นแผงขายลอตเตอรี่ของแม่เล็กครับ เอาไผ่มักตัวใดเบิ่งเอาเบิ่งดู588มักบ่497มักบ่ เอาเบิ่งแถวนี้ อันแผงไข่ลอตเตอรี่แม่เล็กนี่ก็ รางวัลที่หนึ่งก็ออกหลายเทื่อแล้ว ไทยอำเภอเพ็ญทึกจากรางวัลแล้วแม่ซ่องบ่ ซ่องรางวัลแล้ววะแม่ว่า แม่เล็กก็มาขายอยู่นี่ประจำแล้วครับหน้าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย แต่ว่ามอง น่าสนใจที่สุดก็คือว่า แม่เล็กเนี่ยเพิ่นบอกเลขวิ่งทึกตลอด ขันวิ่งมาสองตัวหันเข้าตัวหนึ่งบนล่าง อันนี้ฟังเอาเด้อ มื้อนี้ผมก็อีมาถามแม่เล็กคือเก่าหันละนะครับ ว่า เลขวิ่งของแม่เล็กนี้อีมาตัวได้ เอาตัวใดแล้วแม่
โอ้ยอย่าทาย
<laughs>
ใช่ค่ะ เป็นคู่เดียวพอดี
เอาแม่เล็กก็ขายไปแล้วคู่หนึ่ง นะครับ771 771 017 <laughs>
เลขรถคน
งาม งามใช่ป่ะ017งามบ่แม่
ฝันเห็นรถได้รถเจ้าของให้มันเจ็บ
ครับเอาแม่เล็กวางแล้วก็อีถามเราว่าเนี่ยคุณแม่ งวดนี้แล้วแม่วิ่งตัวไหน
1 กับ 6
เอาดังๆมึงด้วย
1 กับ 6
ชัดเจนบ่ พ่อแม่พี่น้องอีกทีแม่
1 กับ 6
เอาคุณแม่ยืนยัน1 กับ 6เด้องวดเนี้ย
มันจะมาหนึ่ง
ซึ่ง งวดก่อนนี้คุณแม่ยืนยันว่า7 กับ 4 7 กับ 4นะครับเลขเข้า7 7 3เป็นเลขรางเด้อ คุณแม่เนี่ยวิ่งมาให้ตลอดนะครับ2 ปีนี้เข้าตลอดเนาะแม่เนาะ ตั้งแต่มาขายลอตเตอรี่อยู่นี่ฮั่น เข้าตลอดเลขวิ่งของแม่เล็กนี้บ่พลาดจากงวดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ FC ผู้ติดตามก็ฟังให้ดีกันแล้วกัน คันแม่นทั้งเลยอาจที่ฟังหูเรื่องเพราะว่ามื้อนี้ปู่เยี่ยมเว้าเลย แต่ว่าจังหวัดอื่นท่าน
รู้เรื่องเลย
รู้บ่รู้ก็ให้เงียงหูฟังเอาเด้อ <laughs> เอามื้อนี้คุณแม่เล็กก็ยืนยันแล้วครับเลขวิ่งแม่เล็ก6 กับ 1มาโต6 กับ 1มาโตว่าสัน งวดก่อนนี้แม่เล็กยืนยันว่า7 กับ 4มาโต7 กับ 4มาโตผมละถามว่า คุณแม่ชอบหยังคุณแม่ชอบ7บ่เหรองวดก่อนนะ
7
ชอบ7เนาะเอางวดนี้แม่ชอบหยัง
รอบหนึ่ง
แม่ชอบ1กันบ่เอาแม่เล็กยืนยันเด้อครับว่า1มาคุณแม่มาบนหรือมาล่าง
มันก็บ่แน่แล้วเนาะบางอย่างมันก็มาถึงบนถึงล่างกันเด้
เอาทั้งสองเนาะ
เออมันก็มาบนมาล่างบางอย่างมันก็มาปอกกันเด้
เอาแม่เล็กบอกว่า มัน
บางอย่างก็มาปอกกันนั่นเองเนาะ
มาปอกกัน
เออ มาบนมาล่างนั่นเอง
มา อ๋อมาปอกแปลว่ามาถึงบนถึงล่างเนาะ
เออวัดหนึ่งวัด หนึ่งสามนั่นกับ ก็มาบนมาล่างนั่นเอง เอาวัด7วันนั้นมันก็มาบนมาล่างกัน
งวด97กับ07บ่ฮะ
เออ
งวดนั้นก็มา7เนาะ
เออ
มาบนมาล่างเนาะ อันงวด34ฮันเข้า3บน3ล่างอีกเนาะ
เออ
30กับ39
เออ
งวดนี้7 6กับ1เนาะ
แม่น
คุณแม่มาก1อันนี้ FC ก็ฟังเอาเด้อครับ ที่มักหนึ่งนำแม่บอกก็ลองเบิ้งนะครับ คุณแม่ก็ขายอยู่นะอำเภอเพญนี่ละ นะครับหน้าธนาคารนี่นะครับ มองสามแยกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผู้ใดอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็มาเอาเด้อยังอยู่ในแผงนี้อยู่ นะครับ
มาขายไม้วะเจ๊
มาเอารถ ครับผมก็ขอขอบคุณแม่เล็กที่ให้ข้อมูลนะครับฝันว่ารถเป็นอย่างเกาะเมื่อคืนนะ
ลูกชายนะขับลงไปนั่นลงไปน้ำพุ่นน่ะ
ขับรถลงน้ำ
ลงว่าจะเอาลงไปมันเป็นที่ไข่น้ำมันที่มืนวะน่ะ
แล้วเลขทะเบียนรถตัวใดครับ
17
17
เออ
4ตัวเดียว
สี่โตมัน7217
7217แล้วก็ฝันดีด้วยเนาะ
ฝันดีแล้วเนาะ
ฝันหนังที่เกี่ยวเป็นตัวเลขเลยเนี่ยเนาะแต่บ่ยาก
งวดแล้วนี่ก็ฝันว่ารถเก๋งนะเนาะหาย ว่าหลานนะขับไปจอดไว้ตลาด แล้วรถหาย
รถเสีย
เออบ่เห็น หาจังไหนก็บ่เห็นว่าสันรถนะ มันก็มาออกเลขท้ายสามตัว
แล้วเลขรถตัวใดวะเนี่ย
เลขรถแค่มัน8551มันมาออก051 งวดแล้วนี่ก็ได้
โอ้ 8551แล้วมาออก51 051 เป็นเลขท้าย3ตัวเนาะ
เออ เออ แม่น
โอ้นอกจากขายลอตเตอรี่แล้วแม่เล็กยังฝันแม่นอีกเด้อ พ่อแม่พี่น้อง
สิบ่หมดเนี่ย
งวดนี้แม่ก็ฝันว่า
ฝันเกี่ยวฮอดสอง
รถลงไปน้ำ เลขรถก็7117สีออกบ่มีบ่17นะ017เห็นแล้ว
ดีเนาะ
2017เห็นแล้วเด้อ017ตัวหนึ่ง
แป๊กแล้วเราก็
งวดก่อนจะบอก 8337
ไป แม่น ได้บ่
เอาแม่พอ17นะเราบอกแล้ววันนะ017เนี่ยมีเห็นบ่017นี้ 71มีนี่471มี
เอาลอตเตอรี่ไว้ตั้ง5 ใบ
07 มี
551นะเนี่ยมาออก
นะ มันออก 051เนาะ
เอาบ่ ตีว่ารถเฮาสูงไปเนาะ
มันเสียไป ไปซื้อหมอแบตก่อน
อะไร
ซื้อหมอแบตเตอรี่ไปต่อหัว
ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ แม่เล็กเพิ่นก็บอกมาแล้วนะครับ ว่าเลข วิ่งสองโตมาโตของเพิ่นนี่ก็ เขาตลอด ตามผมติดตามมา2 ปีนี้ มาถามงวดใดก็ออกงวดนั้นของแม่เล็กเนี่ย นะครับขายลอตเตอรี่อยู่หน้า ธนาคารไทยพาณิชย์อำเภอเพ็ญนะครับวันนี้เพิ่นก็บอกว่า6 กับ 1หมาโต นะครับ แล้วแม่เล็กมักโตได้ผมถามเบิ่งแล้ว แม่เล็กเพิ่นก็ว่า มักหนึ่งหวาน หนึ่งอีหมางวดเนี้ยหวาน แต่ว่าสองโตท่านหนึ่งกับหก งวดก่อนผมก็มาถาม คือกันท่านเนี้ย เราฮักว่า7 กับ 4มาโต เอาตัวเดียวดูแม่มาตัวได้เราฮักว่า เอา7นะเลขก็ออก73ลาง เอาให้ FC ฟังไปพิจารณาเด้อครับเด้อ ผู้เยี่ยมก็ขอเป็นเสียงภาษา ชาวเลยโดยเฉพาะมื้อเนี้ยเพราะว่าแม่เล็กคุณแม่เล็กเนี่ยเราเป็นคนเลย ก็เลยเว้าเลยนำเรา <laughs> FC พิจารณาเด้อ พอเป็นแนวทางกันแล้ว ครับ